มากินต้มหอยกับแจ่วซีฟู้ดเด้อ ต้มหอย
Right. เขา
สวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี แพงๆหมดทุกทุกท่านเนาะ เอามาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวปั้นเช้าน้ำกันกับ
เออ อืม
นั่นหอยมื้อนี้นะ
ก็มา
อาหารกับอาหารบ้านๆเฮานี่แหละทงให้ทงนา หอย ต้มใส่ อ่าใบมะขาม
กินไงครับ
อืม
หอยนางรม ไอ้ยากินเป็ด หอยกินกระจาย
คนอื่นกินหอยนางรม สองพ่อลูกเฮากินหอย ขี้กระต่าย <laughs>
อืม
มาเอาเบิ่งดู
อืม เยอะ
แซ่บอยู่บ่ เนี่ย ผักไว้ แซ่บแซ่บ
กันนั่นก็ เอา
เอาผัก เมื่อนี้เมื่อนี้ก็อยู่สองพ่อลูกตามเคยพี่น้อง แม่ใส่มันก็ออกไปสวนไปนาตั้งแต่เช้า เกลือไก่แล้วก็ยังบ่ทันมาปานนี้เด้ นี่คือข้าวไปกินเลย
เอาเป็นไง
เป็นไง เอาบ่ตับอ่ะนะ
บอก
ไม่ได้ตับ
บอก
มันตับหอยขี้หอย มาพี่น้องมา เอาน้ำกัน แซ่บๆน้ำกัน
เขาเอ้ย
มาเขาเศร้าว่าซั่น <coughs> มื้อนี้ก็สิบโมงครึ่งนะ เห็นนั่นเห็นนี่อยู่
เขาก็เพิ่งเขาเป็น
ไปจำเขาเพน เข้าเพนกันมันพอละ
ก็มุม
สามโมงแรง
บ้าบ้ามัน บ่กะเลย บ่เบิ่งกันเนาะ มันเป็นเนาะ ครับ นี่น้องเอ้ย บ่กินปากอ่ะ
มันบ่เต็มปากมันเนื้อน้อย เนื้อใหญ่ๆที่เนาะ มันบ่มีเนื้อใหญ่ <laughs> หอยอยู่อันเชียงขวาง มันเป็นหอยกิบกี้ใหญ่ ก็จะนั่นแหละระดับอันตุย อืม ตอนไปปีนั้นสองโตโลหนึ่งก็มันใหญ่ เอาไปสุดบางเรื่องนี้หาสิกินกับบ่มี
บ่บ้ามันกิน
อืม
ไม่เลยพี่น้องก็กลับมากัน
ผู้ลังคนบ่ทันได้กินกันมาเด้อ บางคนบ่ทันตื่นแต่นอนนะบ่อยาก
ไม่บังคิดกัน โอ้บอกความ
มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์แน่ หลายคนก็สิพักผ่อนอยู่บ้านอยู่เฮือน บางคนก็บ่ได้พักผ่อน อืม
ก็เหมือนกันนะ
โดยเฉพาะมันชาวไร่ชาวนา
มันคงจะดำหน้าแบบนี้
ดำนาบ่ทันได้แล้วนะบางคนเลย อย่างกระแพงจ้างคนลกกา จ้างดำนา ให้คือบางบ่อนที่เขาเจ้าเฮ็ดนั่นตัว
ว่างเหรอ
เจ้าโยนเอา
เดี๋ยว
โยนเอา อืม แต่ก้านต้อง ต้องอันอัน
ก็แก้
เพาะเพาะอยู่ในนั้นได้ อยู่ในตะอันนั้น กระถาดเพาะของมันนะ มันถาดมันถาดกัน อืม บาดเขาสีดำมันกาแก่นเนาะเขาก็ทอดทอดทอดมันใส่กระตา เต็มกระตาแล้วก็ไปแล้วแบบนี้นะ ชิมป๊อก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 เอา นาต้องเป็นนามีตม
โอ้ย
นาบ่มีตมก็ถือว่าตายแกเด
เดี๋ยวมันก็ก็
อืม อยู่บ่อนที่มีตมมัน นาตมวัดสันซะ เฮ็ดได้ มันก็พอนั่นอยู่ในนาเขากับนาตมคือกันนะ
กุมบ่เพียง กุมบ่เพียง
ซื้อเอากระถาดพับเงินกา
มันบ่พอ
อืมมาหลายๆเนาะ เป็นร้อยคนละ เป็นร้อยถาดเลย แต่ปีหน้าเขาก็เก็บไว้ เก็บไว้ตลอดง่ายๆเวลาลกกาอีก บ่ได้เสียบ่ได้จ้างคนลกกา
บ่ ปีหน้าจะเอา
อืม ปีหน้ายอดเอากัน บ่เชื่อว่ามันสีนั่นนะหญ้านะ จังไรเฮ็ดคืออันที่เขาเอาอัน ไข่สองเทื่อนะ
เอาบ้ามันกิน
ไข่แบบได้สิบมื้อ หรือว่าสองอาทิตย์ได้ไข่อีกบัดนึง
ดอกนะ